เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน ชมบรรยากาศป่ายางข้างวัด พาเที่ยว ชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว เดินเที่ยว เที่ยวป่ายางข้างวัดวันนี้ บรรยากาศสวย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ขอให้ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน อ้าว ชมบรรยากาศสวย ตอนเย็นๆ 4 โมงเย็น บรรยากาศสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา บรรยากาศสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่ายางพี่น้อง พาชมป่ายางข้างวัดป่า เที่ยวป่ายางข้างวัด บรรยากาศสบายๆ ทักทายทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน เที่ยวชมบรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศสบายๆ ตอนเย็นๆ ที่วัดป่าหนองบัว ลมหนาวมาอีกแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยทุกท่าน ทำท่าฝนจะตก กลายเป็นหนาว อากาศหนาวเย็น ขอให้สุขภาพดีมีสุขทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน โอ้ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแรง ลมแรง อากาศเย็น อากาศตอนเย็นๆ ลมแรง ชมบรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศตอนเย็นที่ข้างวัดป่าหนองบัว บรรยากาศมาที่ฟ้า ที่ฟ้าตอนแลง ที่ฟ้าตอนแลงพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆ เบิ่งที่ฟ้างาม ชม เบิ่งท้องฟ้าสวยงาม ท้องฟ้าโปร่ง ชมท้องฟ้าสวยงาม ท้องฟ้างามพี่น้อง ท้องฟ้างาม สวย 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 บรรยากาศตอนเย็น สวยงาม ป่าอ้อย ป่าอ้อยบ้านตัด บรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศสวยงามตอนเย็น ชมบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามตอนเย็น อ๋อ พามาเบิ่งดอกไม้สวยงาม ดอกสาบเสือ ดอกสาบเสือว่าซั่นเขาว่า ดอกสาบเสือสวยงาม นี่มันเหี่ยก็ มันเหี่ยก็มี ดอกสาบเสือสวยงาม งามบ่พี่น้อง งามบ่ดอกสาบเสือ ดอกสาบเสือสวยงาม บรรยากาศสวยตอนเย็น ขอจบคลิปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้สุขภาพดีมีสุขทุกท่าน ทุกคน สาธุ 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 เจริญพร